โอเคแหม่มมาสวย คิงมาสวย แจ็คแหม่มคิงสเตรทโอเค โอเค วัน
Work on them, trigger finger in the air, I put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยครับคลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Evolution Official อีกแล้วนะคุณผู้ชมในคลิปนี้ก็มากับทุน หนึ่งร้อยห้าสิบเค ลุยเอ่อโป๊กเกอร์สามใบนะ หรือ triple card poker นะคุณผู้ชมนะ มา ก็เอาซะหน่อยครับ เอาซะหน่อยนะ เกมนี้ก็มันเหมือนกัน แต่มาเล่นทั้งทีขอบวกหน่อยได้ไหม ต้องดูอีกที <laughs> นะ size bet ไม่ทันนะไม้นี้เออมัวแต่แพร่มมัวแต่แพร่มก็เปิดไปที่ ห้าพัน นะคุณผู้ชมนะ เอาแล้วเปลี่ยน dealer พอดี เอาอาหมวยมาให้เชือด เอาอาหมวยมาให้เชือด มาขอดูไม้แรกก่อนเลย มาสวยเปล่า ห้าสี่แปดสิบโอ้โหไม้แรกก็โดนรับน้องเลยครับ อืม ไม้แรกก็โดนรับน้องเลยครับหมอบนะ ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้อ่ะ อืม โอเค ไม้แรกโดนรับน้องไป ไม้สองขอหน่อยได้ไหมล่ะ <laughs> ไม้แรกมาแบบ ไม่ได้ลุ้นไม่ได้สู้เลยคุณผู้ชม ไม่ได้ลุ้นไม่ได้สู้อะไรเลยไม้แรก อืม โอ้โห สอง เก้า อุ๊ย มีสิทธิ์ลุ้น ฟลัด อืม ฟลัดไม่มา อ๋อ ผมเอาชัวร์ก่อนนะ ไม้แรก ยังไม่อยากเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าครับ อืม โดน โอ้โห ตองเจ็ดฝั่งนู้น โอเค โอเค ยังดีได้โบนัสมาสี่พันนะ คืนกำไรนิดหน่อย เอ้ย ขาดทุนนิดหน่อย เอ่อ มา ต่อ สองไม้แรกนี่แบบ ร้องโอ้โหเลยคุณผู้ชม ห้าแยก ห้า flush flush ต้องเข้า จังหวะนี้ flush ต้องเข้าแล้ว จังหวะนี้ flush ต้องเข้าแล้วผู้ชมสวยครับ ไม้แรกไม้สองไม่ได้ลุ้นไม้สามมาสวยเลย เออ ไม้แรกไม้สองไม่ได้ลุ้นไม้สามมาสวยเลย แล้วขออนุญาตกินเต็มเต็มไปไม้นี้สวยสามหมื่น โอเค โอเค เห็นเสือหมอบอย่าคิดว่าเสือกลัวนะ บอกก่อนนะ เออ เห็นผมหมอบสองไม้แรกอย่าคิดว่าผมกลัวนะ โอเคก็ไปกันต่อมาค่อนข้างสวยครับไม้เมื่อกี้ได้ฟลัดมาฟื้นเลย อือฮึ โอเคคู่สิบยังดีได้ถือคู่หนึ่งคู่ครับ โอเคเลย โอเคเลย ไปกันต่อ ได้อย่างนี้ไปกันต่อ ได้หนึ่งคู่ก็ถือว่าวางใจได้เปราะหนึ่งครับ ต้องมาลุ้นไพ่ฝั่งตรงข้าม โอเค กินเต็มนะอย่างนี้ สวยเลย สวยเลย อ่าฮะ สองไม้ สองไม้หลังเรามาสวย พวกโป๊กเกอร์นี้ถ้าใครเล่นไม่เป็นพยายามเอ่อ ถ้าโป๊กเกอร์สองใบกับโป๊กเกอร์สามใบไม่เหมือนกันนะ โป๊กเกอร์สามใบไม่มี flop นะ ก็ต้องดูไพ่สามใบบนมือเลยครับ ว่าไพ่คุณมีคู่หรือเปล่า flush หรือ สเตรทหรือเปล่า ถ้าแบบ ถ้าไม่ได้ถือเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย เหมือนไม่มีคู่ใช่ไหม เอาจริงๆอ่ะ มีแหม่มอ่ะผมเล่นได้นะ แล้วผมขอวัดเลยไม้นี้ อืม เพราะว่า ค่าต่ำ ถ้าไม่ได้ถือไพ่ ถ้าไม่มีคู่ไม่มีอะไรเลยครับ ถ้าถือต่ำกว่าแหม่มไม่ควร ไม่ควรเล่น โอเค โดนคู่เอกนะ ถือต่ำกว่าแหม่มไม่ควร เอ่อ กดเล่น เพราะว่า ค่อนข้างเสี่ยงนะ คุณผู้ชม แต่ถ้าเป็นโป๊กเกอร์สองใบเนี่ย ต่อให้ไพ่บนมือเราจะแย่แค่ไหนนะ แต่ถ้า flop สวยเนี่ย ก็เล่นได้อะ อืม มันต่างกันตรงนี้นะ สมมุติถือ ถือสองกับสามอย่างเงี้ย แต่ flop มาแบบให้ลุ้น สเตทได้ flop มาแบบมีคู่สองอย่างนี้ อุ้ย สองสามสี่เปล่า โอ้โห เนี่ย ถ้าอย่างนี้ก็หมอบอย่างเดียวครับ สองสามเจ็ด ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้เลยอะ อืม เจ้าถือเอทด้วย ใครสู้ก็โดนนะ บอกเลย เพราะฉะนั้นคนเลยชอบเล่นโป๊กเกอร์สองใบมากกว่า โป๊กเกอร์สองใบมันจะแบบ ได้ลุ้นค่อนข้างมากกว่า แต่อันนี้ถ้ามาคือมาแบบมาแบบ ไม่ต้องลุ้นเลยอ่ะ เออ มาเหมือนวัดกันเลย แยกมาสวย คู่แยกสวย โอ้โห นึกว่าจะได้ตองแยก ถ้าตองแยกแล้วสวยเลย ผมบอกให้นะ ถ้าตองแยกแล้วแจ่มจลัดเลยล่ะ โอเค สวยครับ ไม้นี้กินเต็ม อือฮึ ไปต่อฮะ ถ้าได้ตองแยกเมื่อกี้จะแบบ <laughs> สวยเลย ได้โบนัสด้วยนะ ถ้าตองแยกเมื่อกี้ ใช่ป่าวะ เอ่อ อ่าฮะ อุ้ย เอ็ด ยังไง อู้คู่เอสวย คู่เอสวย โอเค โอเคเลย ถ้าฝั่งนู้นไม่ฝัดหรือสเตทหรือไม่ หรือตองเนี่ย กินเต็มแน่นอนนะ โอเค คู่คิงไม่สู้เราแล้วครับ เราคู่เอทสวยกว่า เราถือใหญ่สุดนะ เราถือใหญ่สุดสำหรับไพ่คู่นะ เออ สวยเลยฮะ มาแจ่ม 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 มาแจ่มเลยคุณผู้ชม โอเค แหม่มมาสวย คิงมาสวย แจ็คแหม่มคิงสเตรท โอเค โอเค หวานเจี๊ยบ คุณผู้ชม ไม้นี้หวานเจี๊ยบ ไม้นี้หวานเจี๊ยบเลยครับ ไม้นี้หวานเจี๊ยบเลย ฟลัดเหรอ ฟลัดเหรอ โอเค ไม่สู้แล้ว โอเค เอ้ย ไม่ใช่ฟลัด ผมรู้ผิดนะ ฝั่งนู้น ไม่ใช่ฟลัดนะ โอเค สเตทมาสวยเลย คุณผู้ชม โอ้โห หวานเจี๊ยบ แจ็คแหม่มคิงมานี่คือหวานเจี๊ยบ มาลุ้นกันต่อ คือตอนนี้กำไรเรานอนมาแล้วแน่ๆ สามหมื่นนะ อุ๊ย อุ๊ย ฝัด อุ๊ย อืม ไม่ฟลัด เอ่อ โอเค เล่นเลยครับ ไม่มีคู่ไม่เป็นไร ถ้าเสียไม้นี้ผมเลิกเลย วัดเอาสุดนะ ถ้าได้ก็ถือว่า อุ้ย ได้อะดีประเด็นน่ะ สวยเลยอะไก่ไปโอ้โหสวยครับ ไม่มีคู่แต่มีแหม่มก็โอเคอยู่ โอเคคุณผู้ชมเอาไว้ประมาณนี้ เอาไว้ประมาณนี้คลิปนี้ โอ้โห ไม่ต้องนั่งนานครับ แปดนาที กำไรไปเท่าไหร่อ่ะ กำไรไปสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะ เออ โอเค สวยเลยมาสองไม้แรกนี่เหมือนแบบเหมือนบทคนจะโดนนะ แต่ไม่ได้ครับ อืม หมอบหน่อย หมอบหน่อยนี่เอาใหญ่มา พอได้ไม้แบบ ไม้ไพ่คู่มา มีไม้ฝัดมา มีไม้สเตทมา คือแบบเกิดจัดๆคุณผู้ชม คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ เอาไว้ประมาณนี้นะ กำไรไป สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะ เกมหน้าอยากให้มาเล่นเกมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม